สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Fear นะครับ Extraction นะครับ เป็นภาคต่อของเกม Fear นะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับกับ Fear Extraction Review นะครับ เลยก็ต้องบอกนะครับว่า Fear Extraction เนี่ยนะครับมันเป็นภาคต่อจาก Fear นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยังคงไว้ซึ่งความแอคชั่นนะครับ ความน่ากลัวไว้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะในฉากการต่อสู้นะครับที่เราต้องประยุกต์ใช้ทักษะในการที่เราจะย่นระยะเวลาหรือ slow motion นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ย เทคนิคแบบนี้เนี่ยนะครับแม้แต่ในปี 2024 เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นในเกมใหม่ๆนะครับโดยนี้เนี่ยเป็นเกมเก่าละแต่ผมยังหยิบมาเล่นในปีปัจจุบัน เพราะว่ามันเป็นเกมที่ให้ความลุ้นระทึกเป็นอย่างมากนะครับ AI ก็มีความฉลาดมาก มันจะปิดล้อมเรานะครับเรายิงที่ไหนเนี่ยมันจะได้ยินเสียงและตามมา ถือเป็นเทคนิคการทำ AI ที่บอกตรงเลยว่าฉลาดโคตรๆเลยนะครับ ต้องบอกนะครับถึงแม้จะเป็นภาคต่อเนี่ยนะครับภาคเสริมเนี่ยแต่ภาคนี้เนี่ยจะมีความเป็นแอคชั่นที่ไวกว่าภาคแรกนะครับคือภาคแรกเนี่ยเราต้องดำเนินเนื้อเรื่องไปก่อนถึงจะได้แอคชั่นนะครับแต่ภาคนี้เนี่ยเราแอคชั่นเลยนะครับก็ต้องบอกตรงว่าภาคนี้เนี่ยเปิดเกมมาไม่นานนะครับเราจะได้ยิงสู้กับกลุ่มศัตรูเลยนะครับ